สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม สาขาเพชรบุรีเชิญชวนคนไทยพาพ่อเที่ยวอุทยานฟรีค่ะ วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จะเปิดให้นักท่องเที่ยวชาวไทยพาพ่อเข้าเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติ วนอุทยาน สวนพฤกษศาสตร์ สวนรุกขชาติ รวมถึงพื้นที่คุ้มครองสัตว์ป่าทั่วประเทศฟรีโดยไม่เสียค่าเข้า โดยสามารถพาคุณพ่อเด็กๆ และผู้สูงอายุเข้าเที่ยวชมในสวนสัตว์ในสังกัดกรมอุทยานได้ฟรีทั่วประเทศ เพื่อเป็นการมอบของขวัญสุดพิเศษให้แก่คุณพ่อทุกคน เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม สาขาเพชรบุรี ดูแลพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อุทยานแห่งชาติกุยบุรี อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยาง อุทยานแห่งชาติหาดวานกร อุทยานแห่งชาติอ่าวสยามรวม หก แห่ง และพื้นที่วนอุทยานรวม หก แห่ง วนอุทยานท้าวโกษา อุทยานแห่งชาติหาดวานกร วนอุทยานปรานบุรี อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยาง วนอุทยานห้วยน้ำซับ และวนอุทยานเขาตาม่องลาย และสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมเปิดให้บริการนักท่องเที่ยววันพ่อที่ ห้า ธันวาคมนี้ฟรี นายนิทัศน์ทุ่งสง ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม สาขาเพชรบุรีกล่าวว่า เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้เปิดพื้นที่อุทยานแห่งชาติให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเข้าเที่ยวชมฟรีทั่วประเทศโดยไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม สาขาเพชรบุรี ดูแลอุทยานและวนอุทยานในพื้นที่ สอง จังหวัดคือจังหวัดเพชรบุรี จะเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเที่ยวชมทะเลหมอก สัมผัสอากาศหนาว เยี่ยมชมสัตว์ป่าต่างๆได้ฟรี ในส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้แก่หาดวนกร อุทยานแห่งชาติกุยบุรี น้ำตกห้วยยาง นักท่องเที่ยวสามารถเข้าเที่ยวชมได้ฟรีตลอดทั้งวัน ในวันที่ ห้า ธันวาคม สำหรับน้องๆหนูๆที่ชื่นชอบสัตว์ป่าและอยากใกล้ชิดสัตว์ป่า สามารถเดินทางไปเลี้ยงอาหารสัตว์ป่าได้ที่สถานีเพาะพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทราย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี และยังสามารถร่วมเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ให้สัตว์ป่าได้ โดยการสมทบทุนจัดซื้ออาหารให้สัตว์ป่าได้อีกด้วย ซึ่งสัตว์ป่าดังกล่าวอยู่ในความดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
นะครับวันพ่อแห่งชาติครับทางกรมอุทยานแห่งชาติและพันธุ์พืชนะครับ ก็ มอบความสุขให้คนไทยนะครับ ก็คือเปิดให้ นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ เข้าไปท่องเที่ยวใน เขตอุทยานแห่งชาติได้ฟรีนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ